สวัสดีครับ สบายดี สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ช่อง เกษตรขุนกระบี่ครับ วันนี้เรามาเราพาท่านมา ชม สวนอินทผลัมครับ อยู่ภาคอีสานนะเฮาอยู่ร้อยเอ็ด เป็นจังได พี่น้อง ตอนนี้สิเปิด ถุงให้พี่น้องได้รับชมไปทีละถุงทีละถุงนะครับ ว่าสิ เป็นจังไดอินทผลัมปีนี้ มาเบิ่งกันครับ
เชื่อมันสุก
ยอดเลย
มาท่านสุกกันเนาะ
พุ่น
นู่นนู่นอืมหวาน
ต้น หวานเลย เอ้าหวานมันสุก
พวงเดียวบอก
เอาลองเปิดออกกันนะจักถุงเบิ่งกันนะให้พี่น้องได้ส้มเบิ่งกันนะ
กัดทำดีๆ มันก็ มันสุกแล้วแต่มันไม่สุก
นี่เฮ้ยสุกพูนฮะ
ไหน
ลูกมันเล็กลูกกันแล้ว
มันสิออกอีหยัง
ลูกไม่ใหญ่อันเนี้ย
อืมอินทผลัมตอนนี้ก็ได้คุ้มถุงไว้หมดแล้วครับ เดี๋ยวสิเอาให้พี่น้องเบิ่ง สิเอาออกให้เบิ่ง
โอ้ย
เอาออกดิ
อ่า
อ่ามา เปิดเบิ่งนะครับ เอาออกเบิ่งกันนะ
ไม่ให้ขายก็เดียว
ออกทำยังไง
อืม มันสุกไปนี่
จะสิห้อยอีก
ใกล้สุกแล้วมั้ย
ใกล้แล้ว มันจะนี่เหลืองบันได
นี่ครับ
ไปไปไป
สวนอินทผลัม
<laughs>
ใช้เอ็นสีตัดเอาแซงไหน
มันบ่มีแล้วมันจะได้สุก
มาท่านสุกครับ ตอนนี้
ตอนมันเหลืองเลย ให้มัน
ตอนนี้อยู่สวนพ่อสวยนะครับ อินทผลัมก็ อ่าว่าท่านสุกครับ ตอนนี้เบื้องแล้วว่าท่านสุก อ่าอินทผลัมอยู่ภาคอีสานครับ อยู่ที่ ท่านสุก
โอ้
อยู่สวนเถาพอครับปลูกไว้ ส่วนมากก็สิ เอ่อ ปีนี้ออกว่าหลายครับ ปีนี้
เออไม่เยอะเนาะ
เอ่อปีที่แล้วนะออกหลาย นี่ครับคุบไว้ เอาดึงออกสิ
มันร่วงหมดแล้วอ่ะ
นี่ครับ
นี่มันร่วงพี่หนูหนูทำไมร่วง
ปีเป็นปีครับ
ปีเป็นปี
ปีเป็นปี โอ้ลูกใหญ่ครับ ลูกใหญ่ ครับ ปีนี้ โอ้ยว่าท่านสุก อินทผลัมภาคอีสานครับปีนี้ เอามาเบิงอยู่สวน อันนี้ก็ บกม่วง ครับบกม่วงลูก หน่วยใหญ่ครับ นี่สุกอยู่หน่วยหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นสวนอินทผลัมของพ่อสวยนะครับพิกัดบ้านหนองแล้ง อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด อินทผลัมบ่น่าเชื่อว่าสิปลูกทาง ภาคอีสานได้ ยังบ่ทันสุกครับปีนี้ เอาลูกเอาถือนี่นะ
จะผูกประทัดทักหน่อยแล้ว
หูแล้วหูแล้ว อันนี้ก็จะเป็น เป็นตัวผู้เนาะครับ เป็นหยังจังว่าเป็นตัวผู้ ลูกออกมามันยังบ่ทัน มันบ่ใหญ่ครับมันคล้ายๆว่ากลายพันธุ์ นี่ครับ เม็ดมันก็สิซ้ำนี่แหละมันบ่ใหญ่ ไปเบื้องต้นต่อไปครับ
ดูไม่สนใจ
เดี๋ยวนี่ครับ
โอ้ย
โอ
โอ้ยเล็บยาว้แล้ววันนี้โอ
อินทผลัมปีนี้ครั้บยังไม่ทันสุกปานไหนเด้อครับพี่น้อง
ยกัดมือถือพระเจ้า เดี๋ยวแม่เอาน้ำล้างก้นตู้ล้างน้ำไหนอะ
เดี๋ยวนี้ นี่ก็ยัง เขียวๆอยู่ครับ
พ่อน้ำอยู่ไหน ไม่ได้เอาน้ำมาเลย ถามพี่นุ่มนะ ไปเดินไปอีกตู้
นานาอยู่อดสีให้
อ้าวแล้วแกอยู่ไหนอยู่นู่นเหรอ
อืมแล้วค่อยไปเอา
เดี๋ยวจะถามพ่อนุ่มก่อนน้ำ
แต่ว่าถ้าสีไม่เห็นหูเยอะเลยอ่ะ
เอ่อ อันนี้ก็เป็นถัง ไหน้ำตอน เอ่อหน้าแล้งนะครับ ที่พอเพิ่นปล่อยลงไป ให้สวนอินทผลัม คลิปนี้ก็ที่ ส่ำนี้ก็นะครับ สวัสดีครับ จังไดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปเกษตรขุนกระบี่นำเด้อครับ สวัสดีครับ